เมื่อวานทนายวิทูลทนายของบอสพอล เข้าคุกไปคุยกับบรรดาบอสดิไอคอนรวมทั้งสิ้นห้าบอสด้วยกัน
ค่ะ
โอเค กลับออกมามีออเดอร์อะไรจากบอสพอลติดไม้ติดมือออกมาบ้าง
ค่ะ
หมายถึงออเดอร์ เช็คบิลแกจะใคร
เช็คบิลใครบ้างนี่แหละก็ต้องคุยกับทนายความวิทูลเนี่ยแหละอืม
ประมาณนั้น โอเคเราจะต่อสายไปที่
ทนายวิทูลเก่งงานเป็นทนายความของบอสพอลเดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังต่อสายค่ะ
ครับครับครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่
อืม เพราะคนที่จะอธิบายความเคลื่อนไหวของบอสต่างๆก็ต้องผ่านทนายท่านนี้แหละอืม
ก็ทนายวิทูลเข้าคุกไปนั่งคุยกับห้าบอสเดอะไอคอนโดยตรง
ค่ะ
แน่นอนที่สุด
มีออเดอร์อะไร
มันก็ต้องมีออเดอร์ติดไม้ติดมือกลับออกมา
โดยเฉพาะกระแสข้างนอกมีความเคลื่อนไหวอะไรข้างในก็รับรู้แล้วก็มีออเดอร์ออกมาได้ อืม
แนวทางการต่อสู้คดีของบรรดาบอสทั้งหลายโอเคไปกันที่
ไปกันที่ทนายวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทนายวิทูล
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคงั้นเข้าสู่ประเด็นเลยนะฮะบอสพอล
ค่ะ
ครับผม
ก็เสียเงินให้กับนักการเมืองสสไปเยอะแต่ทำไมบอสพอลไม่ติดใจไม่สั่งให้เช็คบิลนักการเมืองสเสืออธิบายสักนิดสิครับ
ขยายความหน่อยค่ะ
แปลกใจ
ประเด็นเนี้ยประเด็นประเด็นเนี้ยผมอธิบายผมอธิบายเลยครับเอาให้แฟร์กับกับเขาเลยนะเอาให้แฟร์กับพี่สามารถนะ
ค่ะ
อ่าเอาสามารถเหรอ
ใช่เอาให้แฟร์กับแกเพราะว่าเพราะว่าแกแกสูญเสีย
เอาไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักการเมืองสสในที่นี้หมายถึงสามารถเหรอฮะ
ใช่ครับพี่สามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับเอาให้
อ่ะชัดเจน
ไม่ต้อง
แฟร์กับเขา
ละ
ไม่ต้องกักไม่ต้องบังแล้วนะ
เอาให้เป็นธรรมกับเขา
อ่ะเชิญค่ะ
เออเออ
เอาให้เป็นธรรมกับเขาเพราะว่าผมผมผมว่าจะพูดหลายทีแล้ว
เออเออ เออเออ
อืม
กรณีของพี่สามารถเนี่ยกรณีของพี่สามารถเนี่ย คลิปที่ปรากฏเนี่ยมันคือการคุยกันช่วงเมษายนปีหกหกช่วงนั้นยุบสภาอยู่
ครับ
และเป็นการคุยกันเรื่องตั้งพรรคการเมือง
อ่า
คลิปเต็มเรื่องตัวเนื้อเนื้อหาเต็มคือเรื่องพรรคการเมือง
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องการเรียกรับเงินจากทางจากทางบริษัทเดียคอนหรือทางทางคุณพอเลย
ห้า
อืม
อันนี้อันนี้ให้ยุติธรรมกับเขา
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสเขาไม่ได้แก้ตัวแล้วก็
ครับ
โดนสังคมตาหน้าไปเยอะ
ครับ ครับครับ
ครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าไม่ได้ดำเนินคดีกับคุณสามารถเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเขา
โอเค
แต่เขาโดนใส่ร้ายเท่านั้นเองครับ
อ่ะ โอเค โอเคก่อนที่จะไปลงในเนื้อหาสาระของการใส่ร้ายนั้นขอ แตะประเด็นนี้นิดหนึ่งเมื่อสักครู่ทนายวิทูลบอกว่า
ครับผม
คุณคุณคุณสามารถกับบอสพอลได้คุยกันเยอะสักนิดหนึ่งในช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลุงตู่แกยุบสภากำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าคุยกันเรื่องจะทำพรรคการเมืองคำว่าจะทำพรรคการเมืองหมายความว่าคุณสามารถชวนให้ไป support พลังประชารัฐหรือจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือจะไป
ไม่เป็นตอนนั้น
ด้วยกัน
support ใครฮะ
มันเป็น ตอนนั้นเป็นช่วงเลือกตั้งแล้วแล้วแล้วทางทางพวกเขาเนี่ยคงจะยังไม่เลือกตั้งในในสนามในในสนามที่ผ่านมาแต่มีการแต่ว่ามีการคุยกันและวางแผนงานกันว่าถ้าทำพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งครั้งถัดไปอ่ะ
ครับ
จะได้ คือวางแผนในครั้งถัดไปเฉยๆครับ
อ๋อครับครับ
วางแผนทำพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมืองเลยถูกไหมสำหรับเลือกตั้งครั้งต่อไป
คุยวางแผนทำพรรคกันหมายหมายถึงว่าจะตั้งพรรคเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะตั้งพรรคเองเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืมจะตั้งพรรคการเมืองเอง
คุยวางแผนจะทำพรรค แต่เป็นการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ใช่พฤษภา
ครั้งถัดไปไม่ใช่ครั้งนั้น
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
เหรอครับเอ๊ะคุณบอสพอลนี่คิดจะตั้งพรรคการเมืองเหรอ
ครับผม ช่วงนั้นครับช่วงนั้นมีการคุยกันและคิดและคิดมีความคิดว่าจะทำอย่างนั้น
แล้วแกคิดอะไรอย่างไรจึงจะไปตั้งไปตั้งพรรคการเมืองแกคิดแกคิดอะไรอยู่แก
โอ้
ต้องการตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะกันตัวเหรอ
ช่วงนั้น คง คงมีการคงมีการคุยกันแล้วอยากแล้วอยากทำไม่อยากทำพรรคกันเหรอครับอยากจะทำงานการเมืองบ้างทำงานสังคมบ้างไปตามภาษาของพวกเขาแหละครับ
อืม อ๋อฮะ
อืม
นอกจาก
ครับผม
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนอกจากบอสพอลยังมีใครร่วมคิดร่วมทำพรรคการเมืองในตอนนั้นอีกบ้างครับ
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้ถามต่อเลยไม่ได้ถามเมื่อวานเมื่อวานคุยกับพี่พี่สามารถโทรคุยกันก็ไม่ได้ถามรายละเอียดต่อรู้แต่ว่าข้อมูลอย่างเงี้ยผมทราบมานานแล้วทราบมานานแล้ว
อ๋อเมื่อวานอ๋อเมื่อวานโทรคุยกันไอ้ ไอ้ข้อมูลตรงนี้นี่มาจากคุณสามารถเมื่อวานเหรอฮะ
ครับผม ทั้งทั้งสองคนนะครับคุยกันทั้งสองคนน่ะ
โอเคโอเค
ผมคุยกับคุณพอคุยกับคุณสามารถสลับไปสลับกันมาครับ
โอเคแต่คราวนี้อย่างนี้ทนายวิทูล ก็เข้าใจได้ว่า คนสองคนนี้เขาคุยกันเรื่องจะตั้ง
ครับ
ตั้งพรรคการเมือง
พรรคการเมือง แต่ไอ้คลิปที่มันหลุดออกมาไอ้คลิปที่เขาเผยแพร่กันนั้นสาระในคลิปมันไม่ใช่เรื่องการเมืองสาระมันว่ากันด้วยเรื่องเอ่อเอ่อเคลียร์คดี
อืม
ตั้งเลขาสคบ ดังนี้เป็นต้น
อืม
ครับ
จะอธิบายอย่างไร
เออมันดูแล้วมันไม่ใช่การเมืองอ่ะฟังยังไงก็ไม่ใช่การเมืองอ่ะ
มันเป็น
เออ
อืม
เรื่องวิ่งคดีอ่ะ
อืมแล้วมันเกี่ยวกับ
มันมีสองมันมีสองคลิป
The iCon อ่ะอืม
มันมีสองคลิปไอ้คลิปไอ้คลิปเดือนละแสนที่พูดกันเนี่ยมันไม่ได้มันถามว่ามันมีการจ่ายกันจริงไหมมันก็ยังไม่มีมันก็ยังไม่มีเส้นเงินที่จ่ายกันจริงคือมันคุยกันเรื่องพรรคการเมืองจริงๆ
อืม อืม
นี่คือทั้งสองคนยืนยันอย่างเงี้ยผมก็จะพูดยังไงทั้งสองคนยืนยันอย่างนี้
อืม อ๋อโอเคโอเค
ส่วนของอีกคลิปหนึ่งส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ย ส่วนคลิปหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่ามันหลุดมันได้ยังไง
อืม
แต่ในเนื้อหาแต่เนื้อหาของคลิปที่ที่ผมยังผมก็ยังไม่ได้คุยกับเขานะว่า
อืม
ไอ้ไอ้ความหมายที่ตั้งสเลขาสคบคืออะไรแต่คิดว่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีใครตั้งได้มั้งเพราะว่าคุณสามารถก็ไม่ได้มี
โอเค โอเค
power พอที่จะตั้งไหมครับ
โอเคโอเค
ครับผม
ในช่วงเมษาหกหกตอนนั้นคุณสามารถแกอยู่กับพรรคไหนเนี่ย
ช่วงนั้นเออผมไม่ทราบว่ะผมว่าจะถามเหมือนกันว่าตอน
เออไม่แน่ใจ
อืม
อยู่
เออไม่แน่ใจน่าสนใจนะน่าสนใจว่าเม
ครับผมไม่แน่ใจ
อืม
ษาหกหกตอนนั้น
ครับ
เอ๊ยยุบสภาแล้วมาอยู่กับลุงแล้วยังอืม
สามารถก็อยู่กับพรรคไหน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจจริงๆไม่แน่ใจ
อืม
ครับผม
จริงๆ ก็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 เอาเป็นว่าที่ทนายวิทูลอธิบายมาทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ได้มาจากบอสพอลแล้วก็คุณสามารถ แต่ว่าถ้าซักมากไปกว่านี้นะมันก็เป็นเรื่องที่ตอนนั้นไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยว่างั้นเถอะถูกไหม
ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ด้วยครับผม
แล้วก็ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
อืม
เอาไหม
โอเคประเด็นที่สองอ่ะพ้นจากบอสพอจากจากคุณสามารถ
ครับผม
อ่าทนาย
คราวนี้มากันที่ทนายตั้ม
เออ
อยู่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 สามร้อยหกสิบองศาอยู่ๆก็มาอุ้มทนายตั้มอยู่ๆก็บอกว่าทนายตั้มไม่ได้ตบทรัพย์
ครับ
เออมาช่วยไกล่เกลี่ยคดี
ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายอะไรประมาณนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
Turning Point ครับ
เออในเรื่องในเรื่องของทนายตั้มผมไม่ได้บอกว่าผมจะ turning point เพียงแต่ว่าหลักฐานตอนนี้มันข้อมูลหลักฐานมันยังไม่ชัดกำลังตำรวจกำลังสืบสวนเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเราก็ให้ข้อมูลนี้อยู่เหมือนกันแต่ด้านสุดท้ายแล้วหลักฐานมันกลายเป็นว่าเขาเขาคุยเรื่องเขาเขาคุยอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าเกิดหลักฐานมันกลายว่าเขามีผู้เสียหายอยู่จริง
ครับ อืม
แล้วเป็นไอ้คนที่ขายของไม่ได้อยู่จริงแล้วเป็นกลุ่มเปราะบางจริง
ครับ อืม
ก็ถือว่าเขาทำเพื่อตัวลูกความเขา
อืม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 
แต่ถ้าเกิดว่ามันสืบแล้วมันไม่มีจริงมันกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ถึงเจ็ดล้านมันมีส่วนต่างอยู่อันนั้นก็อีกเรื่องนึง
อืม อืม ครับ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ากลับกลับลำอะไรขนาดนั้นครับ
โอเคโอเคโอเคแต่
มันอยู่ในระหว่างการหาข้อมูลการหาหลักฐานกันอยู่
กรณีของทนายตั้มเนี่ยมันมีคลิปใช่ไหมแล้วคลิปนั้นถูกส่งให้ตำรวจใช่ไหม
ครับผม ยังไม่ได้ส่งคลิปเลยครับ
ยังไม่ได้ส่งคลิปเลยนะเพียงแค่บอกว่ามีคลิปบันทึกการสนทนาระหว่างตั้มกับทางฝั่งของ
ใช่ครับ
The iCon ถูกไหมฮะ
ครับผม
และไอตอนแรกเลยคนที่เปิดประเด็นก็คือทางฝั่ง The iCon ตอนแรกเนี่ย สังคมก็ไม่รู้หรอกเรื่องทนายตั้มมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนั้นอยู่ๆที่สังคม
ครับ ครับ
รู้ก็เพราะว่าทางฝั่ง The iCon เป็นคนเปิดประเด็นเองแล้วก็บอกว่ามีคลิป
ครับ
ตอนที่เปิดประเด็นเนี่ย
ครับ
คิดอะไรอยู่ ทำไมถึงจึงเปิดประเด็นนี้
ไม่ก็คุณ คุณพอเขาคืออย่าลืมว่าเราโดนเราเราโดนมาหลายรอบเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณพัฒน์หรือคุณหรือกรณีล่าสุดเรื่องโหนกระแสยี่สิบล้านเนี่ย
โอเค โอเค
ค่ะ
พอโดนพอโดนมาหลายครั้งเนี่ย เราก็เลยได้มีความ
ครับ
ตายแล้ว
มีความสงสัยว่าแล้วพี่ตั้มจะเกี่ยวข้องด้วยไหมแต่
ครับ ครับ โอเค
อืม
พี่พี่ตั้มจะทำด้วยเหมือนกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง
โอเคโอเค
ค่ะอ๋อ
ก็เลยเปิดประเด็นไป
โอเคโอเค
มาจากเจ๊พัด
ครับผม
แต่คราวนี้มาคำถามสุดท้ายเลยทนายวิทูล
อืม
ครับผม
ทำไมจองกฐินแต่ใจแต่เจ๊พัดคนเดียว
ครับผม
เออ
ผมไม่ได้จองถิ่นคนเขาคนเดียวผมมันก็มีหลายมันก็มีคนเอกสายใหม่ผมก็ดำเนินคดีอย่างเงี้ยผมน่าจะถามเรื่องนี้บ้าง
เอา
อืม
เอาไม่ไม่ไม่เอกสายไหมพอผมนึกออกผมนึกออกเพราะว่ากรณีของเอกสายไหมไม่ได้ซับซ้อนเลยชั้นเดียวถึงเชิงเดียวจริงๆ
ครับผม ครับ
อืม
แต่เรื่องของเจ๊พัดเนี่ยเจ๊พัดกับบอสพอลเนี่ยเขาก็
ครับ
เขา
เหมือนทำธุรกิจร่วมกันอะ
เขาก็ทำธุรกิจกันมาก่อนนะใช้บริการกันมาก่อนแล้วก็รู้จักกินแชร์โต๊ะเดียวกันด้วยกระมังนะครับแต่อยู่ๆ
ใช่ไหมคะ
กินแชร์ต้นด้วยกันไม่แน่ใจนะ
คล้ายกับเหมือน ก็เหมือนกับก็เหมือนกับจะจะเช็คแค่บิลเดียวก็คือจะเช็คบิลเจ๊พัดเนี่ยเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนานะอธิบายสั้นๆสักนิดสิครับเรื่องเจ๊พัดเนี่ย
ครับ หลักฐานครบอะครับ
หลักฐานครบ
อ๋อมีหลักฐานครบ
หลักฐานครบเก็บหลักฐานไว้อะครับก็พอมีหลักฐานครบมีพยานครบ
อืม พยานครบด้วยอืม
แล้วเราก็เสียเราก็เสียหายจากเรื่องนี้จริงแล้วก็ดำเนินคดีแค่นั้นเองครับ
อืม โอเคได้
ค่ะ
คนที่ยังมีหลักฐานไม่ครบก็ใช่ว่าจะยังคนที่ยังคนที่ยังมีหลักฐานไม่ครบก็ใช่ว่าผมจะปล่อยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมหาหลักฐานก็อยู่เท่านั้นเอง
ได้ได้ โอเค
อ๋อยังหาหลักฐาน
โอเค
ครับ
ต่อแต่อันที่ชัดของเจ๊พัดเนี่ยชัดสุดใช่ไหมคะ
โอเคได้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  อันนี้ชัดสุดอันนี้ชัดสุด
อืม
ใช่ครับ
โอเคเอาเอาเอาทนายวิทูลกราบขอบพระคุณมากจริงๆฮะขอบพระคุณฮะ
ครับผมครับครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
มากครับ
ทนายวิทูลเก่งงานขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับ